ถอดรหัสลับสมองเงินล้าน Secrets of the Millionaire Mind หลักการแห่งความมั่งคั่ง รายได้ของคุณเติบโตได้จนถึงระดับที่คุณเติบโต ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงผลไม้ คุณจะต้องเริ่มเปลี่ยนที่รากไม้ ถ้าคุณอยากแก้สิ่งที่คุณมองเห็น คุณต้องเริ่มแก้จากสิ่งที่คุณมองไม่เห็น เงินคือผลลัพธ์ ความมั่งคั่งคือผลลัพธ์ สุขภาพคือผลลัพธ์ ความเจ็บป่วยคือผลลัพธ์ น้ำหนักตัวของคุณก็คือผลลัพธ์ พวกเราล้วนอยู่ในโลกของเหตุและผล ให้เวลาผม5นาที และผมจะทำนายอนาคตทางการเงินตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณ ความคิดนำไปสู่ความรู้สึก ความรู้สึกนำไปสู่การกระทำ การกระทำนำไปสู่ผลลัพธ์ เมื่อจิตใต้สำนึกต้องเลือกระหว่างอารมณ์ที่ฝังรากลึกมาเป็นเวลานาน กับเหตุผล อารมณ์จะเป็นฝ่ายชนะแทบทุกครั้งไป ถ้าแรงจูงใจในการหาเงินหรือสร้างความสำเร็จมีรากฐานมาจากเรื่องร้ายๆ เช่น ความกลัว ความโกรธ หรือความต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเอง เงินของคุณก็จะไม่มีวันนำความสุขมาให้ หนทางเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในห้องของคุณอย่างถาวรคือ การตั้งเครื่องควบคุมอุณหภูมิเสียใหม่ เช่นเดียวกัน วิธีเดียวที่จะปรับความสำเร็จทางการเงินของคุณอย่างถาวร ก็คือการตั้งเครื่องควบคุมระดับการเงินเสียใหม่นั่นเอง การตั้งสติคือการสังเกตความคิดและการกระทำของตัวเราเอง เพื่อให้เราสามารถเลือกทางที่ดีที่สุดในปัจจุบัน แทนที่จะถูกขับเคลื่อนโดยโปรแกรมที่ตั้งไว้แต่ในอดีต คุณสามารถเลือกที่จะคิดในแง่ที่สนับสนุนตัวคุณเอง ทั้งในด้านความสุขและความสำเร็จ เงินเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับทุกเรื่องที่ต้องใช้เงิน ในขณะเดียวกัน มันก็ไม่มีความสำคัญแม้แต่นิดเดียวสำหรับทุกเรื่องที่ไม่ต้องใช้เงิน เมื่อคุณบ่น คุณกำลังกลายร่างเป็นแม่เหล็กดึงดูดความเลวร้ายที่มีชีวิต โลกนี้ไม่มีผู้ถูกกระทำที่ร่ำรวยได้หรอก ถ้าเป้าหมายของคุณคือการมีฐานะพออยู่ได้อย่างสบาย เป็นไปได้มากที่คุณจะไม่มีทางร่ำรวย แต่ถ้าเป้าหมายของคุณคือความร่ำรวย คุณจะลงเอยอย่างสุขสบายมากทีเดียว ถ้าคุณไม่มุ่งมั่นกับการสร้างฐานะอย่างเต็มตัวและสุดหัวใจ คุณก็จะไม่มีโอกาสร่ำรวย กฎแห่งรายได้ คุณจะได้รับเงินเท่ากับมูลค่าของตัวคุณในท้องตลาด จงสรรเสริญในสิ่งที่คุณต้องการ ปรัชญาฮูนา ผู้นำสามารถทำเงินได้มากกว่าผู้ตามอย่างมหาศาล เคล็ดลับสู่ความสำเร็จไม่ใช่การพยายามหลีกเลี่ยง ปัดหรือหันหลังให้กับปัญหา สิ่งที่คุณต้องทำคือการพัฒนาตัวเองให้ยิ่งใหญ่เหนือกว่าทุกๆปัญหา ถ้าคุณมีปัญหาใหญ่ในชีวิต นั่นหมายความว่าคุณกำลังทำตัวเล็กกระจ้อยร่อย ถ้าคุณบอกว่าคุณมีค่า คุณก็มีค่า ถ้าคุณบอกว่าคุณไร้ค่า คุณก็ไร้ค่า ไม่ว่าอย่างไร คุณก็จะดำเนินชีวิตไปตามเรื่องราวที่คุณแต่งขึ้นเอง ถ้าต้นโอ๊กสูง100 ฟุต มีความคิดและจิตใจเหมือนมนุษย์ มันก็คงจะสูงได้เพียง10 ฟุต ที่ half acre ถ้าจะมีผู้ให้ก็ต้องมีผู้รับ และถ้าจะมีผู้รับก็ต้องมีผู้ให้ เงินจะทำให้คุณเป็นในสิ่งที่เป็นอยู่แล้ว ชัดเจนขึ้น วิธีที่คุณจัดการกับเรื่องใดๆเรื่องหนึ่ง คือวิธีที่คุณจัดการกับทุกๆเรื่อง การได้รับเงินเดือนประจำนั้นไม่มีอะไรผิดหรอก แต่มันลดประสิทธิภาพในการหาเงินให้ได้ตามศักยภาพสูงสุดของคุณ นั่นแหละปัญหา และมักจะเป็นปัญหาสำหรับคนส่วนใหญ่ด้วย อย่าให้มีเพดานจำกัดรายได้ของคุณ คนรวยเชื่อว่าคุณสามารถหาขนมเค้กมาครอบครองและกินมันได้ด้วย คนที่มีฐานะปานกลางเชื่อว่าขนมเค้กทำให้อ้วนเกินไป ฉันจะกินชิ้นเล็กๆก็แล้วกัน คนจนไม่เชื่อว่าตนสมควรได้กินเค้ก เพราะฉะนั้นพวกเขาจึงสั่งโดนัทนั่งมองรูตรงกลางแล้วนึกสงสัยว่าทำไมพวกเขาจึงไม่มีอะไรเลย ฉันเลือก2ทางเสมอ มาตรวัดความมั่งคั่งที่แท้จริงคือมูลค่าทรัพย์สิน ไม่ใช่รายได้จากการทำงาน เราเล็งความสนใจไปที่ไหน พลังงานก็จะพุ่งไปที่นั่น และผลลัพธ์ก็จะปรากฏ ถ้าคุณยังไม่สามารถแสดงให้เห็นว่าคุณจัดการกับสิ่งที่มีอยู่ในมือได้ คุณก็จะไม่ได้รับอะไรเพิ่ม การบริหารเงินจนกลายเป็นนิสัยย่อมมีความสำคัญกว่าจำนวนเงินที่เราบริหาร ถ้าคุณไม่ควบคุมเงินของคุณ มันจะควบคุมคุณ คนรวยเห็นเงินทุกดอลลาร์เป็นเมล็ดพันธุ์ที่สามารถปลูกเพื่อเก็บเกี่ยวเงินที่จะงอกเงยขึ้นอีกเป็นร้อยดอลลาร์ และยังสามารถนำมาปลูกใหม่ได้อีกทอดและเก็บเกี่ยวได้อีกหลายพันดอลลาร์ การกระทำคือสะพานเชื่อมระหว่างโลกภายในและโลกภายนอก นักรบที่แท้จริงสามารถทำให้งูเห่าแห่งความกลัวเชื่องได้ คุณสามารถประสบความสำเร็จได้โดยไม่จำเป็นต้องขจัดความกลัว ถ้าคุณเต็มใจจะทำแต่เรื่องง่าย ชีวิตก็จะกลายเป็นเรื่องยาก แต่ถ้าคุณเต็มใจทำเรื่องยาก ชีวิตก็จะกลายเป็นเรื่องง่าย เวลาเดียวที่คุณสามารถเติบโตได้คือชั่วขณะที่คุณรู้สึกอึดอัด การฝึกฝนและบริหารความคิดของคุณเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดที่คุณควรมีไว้ครอบครองเพื่อให้บรรลุความสุขและความสำเร็จ คุณอาจเป็นฝ่ายถูกหรือคุณอาจรวย แต่ไม่มีทางที่คุณจะเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง ผู้เชี่ยวชาญทุกคนล้วนผ่านความล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่ามาก่อน ที่ Half Acre การจะได้รับเงินมากที่สุด คุณต้องเป็นคนเก่งที่สุด จากหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน Secrets of the Millionaire Mind ผู้เขียนที่ Half Acre ผู้แปล ภูลาภ อุทัยเลิศอรุณ